สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เริ่มจากแปลจดหมายหนึ่งฉบับค่ะ เป็นจดหมายฉบับที่สั้นมากนะคะ เริ่มจากนะคะ Aloha นิชการ When someone says aloha in Hawaii, I can mean I love you, hello or I love you, goodbye. เมื่อมีคนกล่าวเป็นภาษากล่าวว่า Aloha เป็นภาษาฮาวาย ก็ฉันอาจจะหมายถึง I love you ฉันรักเธอสวัสดีหรือฉันรักเธอลาก่อนนะคะ I just pray for your grandmother. ฉันเพิ่งจะอธิษฐานเผื่อคุณยายของเธอ Praying for her healing ก็อธิษฐานขอให้เขาหายดี Also praying for your schooling แล้วก็อธิษฐานเผื่อการเรียนของเธอด้วย In these tough times ก็คือในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ I feel them too ฉันก็รู้สึกเช่นนั้นด้วย School is difficult for our 12 years old son Logan. ก็โรงเรียนก็ยากสำหรับโลแกนด้วยลูกชายของฉันที่อายุ 12 ปี Praying for your parents for success in their work ก็กำลังอธิษฐานเผื่อพ่อแม่ของเธอที่จะประสบความสำเร็จในการงานของพวกเขาด้วย Aloha นิชการจากจอห์น จูลี่ แล้วก็โลแกนนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อด้วยจดหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะ Happy Birthday Sumi ก็ประโยคที่หนึ่งนะคะ I am very sorry that you are receiving this card after your birthday. I intended to write this before now. ฉันขอโทษมากที่เธออาจจะได้รับการ์ดนี้หลังจากวันเกิดของเธอไปแล้ว ฉันตั้งใจเขียนก่อนหน้านี้ ประโยคที่สองนะคะ I see that you are now 12 years old. ตอนนี้ฉันเห็นว่าเธออายุ 12 ปีแล้ว That is so awesome. นั้นมันก็วิเศษสุดเลย ประโยคที่สามนะคะ You are growing into a wonderful, beautiful and intelligent you are a young lady. เธอกำลังเติบโตเป็นสาวน้อยที่ยอดเยี่ยมสวยงามแล้วก็ฉลาดนะคะ ประโยคที่ 4 And 12 years old is a very special age. แล้วก็อายุ 12 นี่เป็นวัยที่พิเศษมาก ๆ นะคะ ข้อที่ 5 It is the age that Jesus was found in the temple after his mother Mary and guardian father Joseph were looking for him for 3 days. มันเป็นวัยที่พระเยซูถูกพบในพระวิหาร หลังจากที่นางมารีมารดาของพระองค์ แล้วก็โจเซฟพ่อผู้ปกครองของพระองค์ได้ตามหาพระองค์เป็นเวลา3วันเลยนะคะ มันก็ไม่แปลกที่พระองค์จะอยู่ในพระนิเวศของพระบิดาของพระองค์นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ Being lost by his parents for 3 days foreshadow how Jesus would be in the tomb for 3 days before his awesome resurrection. การที่พ่อแม่ของพระองค์ตามหาพระองค์เป็นเวลา3วันนะคะ คาดเดาว่าพระเยซูจะอยู่ในอุโมงค์เป็นเวลา3วัน ก่อนที่พระองค์จะฟื้นขึ้นอย่างอัศจรรย์นะคะ ข้อที่ 7 I pray that you will grow in faith, hope, and love in our Lord and Savior Jesus Christ and have a personal relationship with Him. ฉันอธิษฐานขอให้เธอเติบโตในความเชื่อ ความหวังและความรักในพระเจ้าของเรา และพระเยซูคริสต์องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา and have a personal relationship with Him แล้วก็มีความสัมพันธ์กับพระองค์เป็นการส่วนตัวนะคะ ข้อที่ 8 ก็คือ He loves you so much and wants you to spend time with Him in prayer. พระองค์รักเธอมาก แล้วก็อยากให้เธอใช้เวลากับพระองค์ในคำอธิษฐานนะคะ ข้อที่ 9 Even just thinking or talking with Jesus in your heart while you are playing, working, or doing anything makes him so happy. ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แค่การคิดถึงหรือพูดถึงพูดกับพระเยซูคริสต์ในใจของเธอนะคะ ในขณะที่เธอเล่นทำงานหรือทำอะไรก็ได้ ก็ทำให้พระองค์มีความสุขมาก ๆ แล้ว ข้อสุดท้ายนะคะ May God bless you, Suni, and keep you safe in the Holy Spirit. ขอพระเจ้าอวยพรเธอนะสุนี แล้วก็ขอพระองค์ดูแลเธอให้ปลอดภัยในพระวิญญาณบริสุทธิ์ I love you as a child of God. ฉันรักเธอ เพราะว่าเธอเป็นลูกของพระเจ้าคนหนึ่งนะคะ From your sponsor จากผู้อุปการะของเธอเลียมนะคะ ชื่อเลียมค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะว่ายากไปหรือว่าง่ายไปนะคะ หรืออยากจะเรียนแบบไหนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ